เชิญมาตรวจหรอก
นี่นะครับ แม่สาวหัวโล้นตัวนี้สีแดงเข้มนะครับ ก็นำมาตรวจท้องนะครับ
เอาของเพื่อนนี่
เนี่ยครับราคาลอง
เอาว่าตอนเดือน
ไว้30,000 กว่าบาทนะฮะตัวนี้นะครับ
มาลงกันไปบ่ต้องลงอย่างหรอกมาลงกันบ่ได้ว่ามีหลอกไปบ่มีหลอก
นี่นะครับ นะครับ
ผมมาบ่มี
ลอง30,000 กว่าบาทนะครับ
ลงไหนจะลง
นี่นะก็มี
จักเดือน กับเพิ่นมาเท่าไหร่ล่ะเพิ่นมาจักเดือน
พ่อค้ามาสนใจต่อรองกันอยู่นะครับ
โอ้
นะครับ 30,000 กว่าบาทนะครับ
จะลงกับผมมาแล้วบัดนี้ เพิ่นมา3 เดือนกว่าแล้วเด้อ
นะครับ เอาแบบนี้ก็มีคนมาสนใจ
ผมก็ว่าสิเป็นบ่มี
อยู่นะครับนะครับ
มันจะมันไหลมีโลกนี่ไว้ได้ซื้อแล้ว
นะครับคงได้ขายแล้วแล้วจะเสนอได้นะครับ
สาม
ราคาก็ อิงเนื้อนะครับ นะครับเนี่ยคุณหมอกำลังมาตรวจท้องอยู่ นะครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ